เห็นแล้วครับบินแล้ว เอาละครับ กำลังลุกดันขึ้นมาอีกครับ เอาละครับ เริ่มดันขึ้นมาอีกครับบินไม่เข้าครับ เป็นสายยางเสียงครับเสียงครับ
โอ้
ไปครับ โอ้โห ทางแข็งเตรียมตัวนะครับเช็คบินด้วยนะครับทางแข็งเตรียมตัวเช็คบินของตัวเองด้วยนะครับทางแข็ง เช็คบิน
สีส้มไปก่อนครับ โอ้ขึ้นสบายเลยครับ
ไม่สูงนะครับ
โอ้
บินไม่เข้าครับ ดูนะครับไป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  ไป ไป คู่แรกเดินทางมาจากภาคกลางครับ มังกี้เล็กช่างยักษ์เซเว่ตครับเข้าจุดสตาร์ทครับ นี่นะครับศักดานนครเซมองครับกับธนกรพัฒน์เซมิงครับ เป็นคู่นี้นะครับ นักแข่งที่หล่อที่สุดในงานก็ถือว่าได้ครับคู่นี้ นี่แหละครับ มองมิงนะครับมังกี้เล็กจากเมืองหลวงครับ เจอกับคนไร้บ้านออฟโรดครับภูริฟาร์มจาก ศรีราชาครับมาเข้ามาครับศรีราชา นี่นะครับ มวยถูกคู่นะครับสีขาวจากศรีราชา สีส้มจากเมืองหลวงครับ มักขับสีส้มนั่งเครื่องมาลงขอนแก่นเลยนะครับ
มาครับผม สิ้นสุดการรอคอย
ส่งรถมาก่อน
รุ่น OPEN นะครับใหญ่สุดในงานนะครับรุ่นนี้
สำหรับรถของทีมคนไร้บ้านเจสอนจากศรีราชาตัวนี้
จับตาชมให้ดีๆนะครับผม
มา 3 วันครับไปสัญญาเลยครับ ไปไปไป โอ้โห พี่น้องเลย ไปแล้วครับเชิญแล้วครับตอนนี้ไปแล้วครับมองมาครับจาก ครับจากตำรวจมาแล้วครับ
โอ้แต่ละคันนี่สุดยอดเลยครับ นี่ครับสีส้มสีส้ม นี่ครับรุ่นนี้ต้องวินนะครับเพราะว่าลึกมาก
เอาละครับไปแล้วยังไม่ถึง10 วินาทีครับ
เอาครับผมเอา สีส้มไปก่อนครับ โอ้ขึ้นสบายเลยครับ
ไม่สูงนะครับตอนนี้ครับเอาละครับ
ไปแล้วครับ ไป เอกคันนี้ยังไม่ขึ้นเลยครับ
มาครับ พรชัยเฮดเดอร์เนี่ยกล่าวว่าจะไม่ใช้วินครับมีคนจะไม่ใช้วินครับลายนี้สบายมาก เชื่อผมเลยพรชัย สัญญาแล้วสบายแล้ว มาแล้วครับ นี่นะครับเสียมิงครับเสียมิงครับ นี่นะครับ
เข้าแล้วครับคันนี้โอ้โหคันนี้ยังไม่ไปไหนเลยนี่
ทำเวลาได้ดีมากครับถึงโลต้ายังตามมาครับนี่แหละครับเวลามันกินกันตรงนี้ เวลามันกินกันตรงนี้ครับ นี่เรากินกันที่ตรงนี้ กินกันที่เสี้ยววิครับโอ้โหไปออกสตาร์ทมาพร้อมกัน เอาละครับคู่ที่สองครับคู่ที่สอง เห็นแล้วครับนักแข่งเพื่อคนหล่อ คุณที่สองครับพรชัยเฮดเดอร์ครับจากอุบลราชธานี เจอกับคลินิกยางยนต์ครับจากสุรินทร์ครับ
โอ้คันนี้ระเบิดตึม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 เลยครับ โอ้โหขาดมากเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับคันสีส้ม
มาดูครับ
อ้าวเดี๋ยวรอชมคู่ต่อไปครับ
รองกำลังพุ่งนะครับไปก่อนครับยิงสูงมากับเพื่อนดีกว่าครับ ไปแล้วครับตอนนี้ครับเสียปีชาน้ำสูงครับผู้คันขาว นะครับเอาละครับฝาเพิกคันแดง มาครับมาครับแล้วจะเป็นยังไงครับเรียกครับดีครับฝาเพิกมาก่อนครับ เอาละครับฝาเพิกมาก่อนครับเสียปีชามาครับ
มาดูครับใช้วินไหม ต้องใช้นะครับไม่ใช้ไม่ได้นะครับลึกมาก โอ้คันนู้นไม่ใช้เหรอ โอ้ คันนู้นขึ้นไม่ได้นะน่ะ
เป็นไงครับเป็นไง
โอ้โหรถขุดบังอ่ะ
ใช้เมจากต่างประเทศครับโอ้โห นี่ครับ เซต้าจากต่างประเทศครับเมียจากต่างประเทศครับจากสปป.ลาววิ่งนะครับวิ่งสามเมตรครับ ไปแล้วครับวิ่งแล้วเร็วเร็ว ครับสีนี้ ทำไมใช้ไปเลยครับเป็นนี่
เอาครับวินแล้วครับคันนี้
วินสามมาเตอร์ทำไมไม่ใช้ วินไม่ใช่ครับ นี่นะครับ
ขึ้นได้แล้วครับเหลือคันโน้นคันโน้นยังไม่ขึ้นนะครับ
นะครับ นี่ทักษะการใช้วินสำคัญมากนะครับ ขึ้นมาแล้วครับใครจะก่อนกันครับใครจะก่อนกันครับ ลุกมากนะครับจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับเมื่อกี้นี้เสียผู้ชายแต่ว่าจะลอง test ดูนะครับ จะลองจะลอง test ดูนะครับ จริงๆแล้วจังหวะนี้น่าจะเล่นได้นะครับถ้าเล่นช่วงยาว
โอ้ฝีมือการขับสุดยอดแล้วครับคันสีแดง
แต่ช่วงยาวเล่นได้นะครับ ยังสูสีครับ รอป่าทวดครับ
โอ้เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ สุดยอดเลยเร็วมากคันโน้น
สุดยอดครับ มันต้องจัดให้หน่อยครับ
โอ้คันโน้นยังไม่มาเลย
มันต้องจัดให้หน่อยครับอย่างนี้มันต้องจัดให้หน่อยได้ลุ้นครับ
สุดยอดสุดยอดครับโอ้เป็นรุ่นโอเพ่นนะครับนี่
เดี๋ยวจะว่าแม่ วินจีนี่ไม่ได้วิ่งไม่ได้ลุ้นเลย
ใหญ่สุดในงานแล้วครับ
มันต้องได้ลุ้นครับ มันต้องได้ลุ้น สุดยอดครับ
อ่ะเรียบร้อยครับ
เอาละครับ เหมาะสมกันทั้งคู่ครับตัวเท่าตัวนะครับแม่ เอาละครับตอนนี้ไปแล้ว ทางคุณก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ เอาละครับแม่ จะพบขนาดไหนผมก็พบกันครับนี่ เอาละครับ สีส้มนี้จากสุรินทร์นะครับ
นี่ครับไฮไลท์มันอยู่จุดนี้
เฮ้ยใส่ทั้งคนเลย
มาดูกันครับใครไวกว่า
บินเลยบินเลยบินเลยให้ใส่เลยทั้งคนใส่เลย
เอา ไม่เอาวินไปด้วยจะวิ่งไปตัวเปล่า
ใส่
โอ้ไม่ทันคันโน้นแล้ว คันโน้นเขาไวกว่าครับ โอ้
เอาละครับ ยังขึ้นไม่ได้ครับขนาดไหนพี่น้องครับเบิ่งเอา
ไม่ทันครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ใช้ตัวช่วยวินทั้งคู่ครับวินใครจะเหนียวครับวินใครจะเดียววินใครจะได้ครับเกี่ยวทั้งคู่แล้วครับแสบวินแล้วครับตอนนี้แสบวินแล้ว วินครับวิน ไปวินแล้วครับวินแล้วครับไปครับไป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 ครับไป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 
เอาขึ้นไปพร้อมกันเลยครับเอาใครจะไวกว่ากัน ใครจะไวกว่ากันครับมาดู โอ้คู่นี้สูสีครับสู้นี้สูสี สูสีสูสี โอ้ย เอาเกียร์ไม่เข้าเหรอ
เจอครับเจอ พี่ไม่ได้
โอ้ เสียดายมากเลยครับ โอ้คันโน้นไปริ้วแล้ว
ไม่เข้าครับแม่เสียโอกาสเลยครับเห็นไหมครับ แต่ละจังหวะนะครับ แต่ละจังหวะ โอ้โห
ครับวินไม่เข้าครับตัวนี้ โอ้เสียดายมาก
สุดยอดครับ สุดยอดครับ
โอ้เสียดายมากครับคันนี้ทำเวลาดีมากครับเนี่ย
นี่นะครับ ก็คือมันอาจจะเกิดปัญหานะครับ
โอ้โหเสียโอกาสแล้วครับขึ้นบ่อขึ้นหลุมพร้อมกันเลยนะครับเมื่อกี้เอายังมีล้มอีก
เอาแล้วนะครับ
โอ้อะไรจะขนาดนั้นลูกพี่เอ้ย
เอาละครับ เดินทางจากโคราชครับ จากอุดรครับสายบันเทิงครับ สายบันเทิงครับ
โอ้โหคันนี้ไหม สุดจัดจริงๆครับ คนขี่นี่โคตรฝีมือเลยครับผม
ชายวินครับ
โอ้คันโน้นพังไปแล้วครับ
ของอู่ช่างสิทธิ์นะครับ ลงมาได้ครับใจเย็นๆครับสายบันเทิงนี่เล่นแบบพริ้วนะครับ ทั้งคนขับทั้งงานช่วยกันได้นะครับนี่ ก็เป็นเกมที่ดีนะครับสบายสบาย นี่นะครับ
เอาเดี๋ยวมาดูคันนี้เขาจะวิ่งยังไง
นี่
เอา
ว้ายว้ายว้ายเฮ็ดอย่างโอ้ยคือให้แตกชนะนี่นะ
มากดข้างหลังเหรอ
โอ้
โอ
นี่แต่ว่าผมล็อกประจัน
้
ล็อกหน้าล็อกหลังล็อกหน้าป๊บถ้าขึ้นเขาจะขึ้นแล้ว เฝ้า เฝ้าแม่เฝ้าแม่เฝ้าแม่เร็ว เฝ้าเฝ้าเฝ้าเร็วสายบันเทิงตอนนี้กำลังไต่ขึ้นไปนะครับใช้วินอยู่นะครับ
โอ้วินช้า คันนี้วินช้ามากเลย
วินแล้วครับวินแล้ว เอาละครับ ใช้กำลังรถดันขึ้นมาอีกครับ เอาละครับทางรถดันขึ้นมาอีกครับวินไม่เข้าครับ ยังใส่แล้วแซงครับแซงครับ
โอ้สุดจัดจริงๆครับคันนี้
โอ้โห วินทำวินไม่ทำงานครับ
นี่ครับขนาดตากล้องยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยนะครับนี่
ยอดมากครับ
แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูคันนู้นจะขึ้นได้ไหม
ไหนครับ โอ้โห ทางแข็งเตรียมตัวนะครับเช็ควินด้วยนะครับทางแข็งเตรียมตัวเช็ควินของตัวเองด้วยนะครับทางแข็ง เช็ควินตัวเองด้วยนะครับทางแข็งเช็ควินตัวเองด้วย ทางแข็งก็เช็ควินตัวเองด้วยนะครับ ทางแข็งครับ โอ้โหของสายบันเทิงครับโอ้ เรือครับสู้ครับสายพันธุ์สีส้มนะครับ โอ้ โอ้ สงสัยพ้ากับแม่ทางไทยบ้านแล้ว
โอ้สุดยอดแล้วครับสายบันเทิง นี่ครับคันนี้ยังเพิ่งจะขึ้นจากหลุมได้นะครับนี่ สายบันเทิงเข้าแล้วนะครับ รถน่าจะมีปัญหาครับ นี่ครับไปไวไม่ได้อะสู้เขาไม่ได้ครับ เอาเดี๋ยวมาแก้ตัวรอบที่ 2 นะครับผม
ผมเห็นพี่น้อง รักชมผมก็ดีใจนะครับเพื่อนๆที่ตั้งเต็นท์อยู่ทางนี้ก็มาจากสกลนครนะครับมากันตั้งคืนมานั่งอาหารมาหอดเสียวนะครับเสียวมาเสีย นี่คือสิบในเมื่อแบบคนละตึกคนละเมื่อกระไดโอ้ พี่น้องจากสกลนครครับอูบุกเซอร์วิสนะครับช่างโดงเสียสองเพชรทรายรีสอร์ท นะครับ ท่านรองผู้
รถเขาน่าจะมีปัญหาครับคันโน้น
ยังไม่ถึงนะครับ ท่านรองผู้กำกับจากอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครครับ